ไปที่จังหวัดสกลนครค่ะ ที่จังหวัดสกลนครและจังหวัดเลยค่ะ ได้จัดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่ 2 ภายใต้คำขวัญ ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน มุ่งประสานทำความดีด้วยหัวใจค่ะ นายชยุทธวงศ์วณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ในนามรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่ 2 จังหวัดสกลนคร โดยมีนายไพรวันจันทนะหัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดสกลนคร และลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เข้าร่วมพิธีที่โรงเรียนสกลทวาปี ตำบลโนนหอม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร จากนั้นได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติค่ะ
นายชยุทธวงศ์วณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้ชื่นชม ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานค่ะที่ได้รับคัดเลือก แล้วก็สมัครใจเข้าร่วมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เรียนรู้ทักษะจิตอาสาพระราชทาน และสามารถบริหารจัดการการฝึกอบรม และจัดตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษาค่ะ โดยทำหน้าที่ในการปลูกฝังอบรมบ่มเพาะ สร้างจิตสำนึก สร้างตัวตนให้ลูกเสือทุกคน มีความเชื่อมั่นในความเป็นลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และประพฤติปฏิบัติเรื่องจิตอาสาพระราชทานได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านจังหวัดเลยนะคะเขาก็มีการเปิดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่ 2 เช่นเดียวกัน จัดที่ค่ายลูกเสือสีสองรักตำบลกกดู่อำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ โดยนายกัมปนาทศรีเชื้อผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1เป็นประธานค่ะ พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดเลย ผู้บังคับการค่ายชุมนุม ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และบุคลากรทางการลูกเสือเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
โดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1กล่าวว่า นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานหลักสูตร ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เพื่อให้ลูกเสือทุกเหล่าทุกกองค่ะ ได้มีโอกาสถวายงานด้านจิตอาสาพระราชทาน ในการช่วยเหลือประชาชน รวมทั้งได้พระราชทานตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในความร่วมใจถวายงานด้านจิตอาสาพระราชทานของเหล่าลูกเสือ และบุคลากรทางการลูกเสือ ต่อโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ที่สำคัญคือลูกเสือจิตอาสาพระราชทานค่ะ ก็จะเป็นลูกเสือที่มีความรักต่อสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาชน ทางสำนักงานลูกเสือจังหวัดเลยค่ะ จึงได้จัดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานขึ้น เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยค่ะ และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ และเพื่อเสริมสร้างความจงรัก ความรักความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีต่อกัน โดยมีผู้เข้าร่วมงานชุมนุมจำนวน 200 คนค่ะ ประกอบด้วยลูกเสือวิสามัญจำนวน 120 คน ผู้บังคับบัญชาลูกเสือจำนวน 80 คน จากสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดเลยค่ะ